มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบหมาน้อยเด้อครับ นี่วัตถุดิบ ใบหมาน้อย ใบหมาน้อย ใส่น้ำลงไป อืม ยองเอาแต่น้ำมัน เอาร้อนพุ่นละ ยองได้ที่แล้วครับพี่น้อง ยองเป็นพุ่นละ ตอนเอาแต่น้ำมัน อันนี้กรองมาเรียบร้อยยองได้ที่แล้วกรองเอาแต่น้ำมัน
ไม่เฮ็ดจั่งใดต่อบาดเฮ็ดจั่งใดต่อบาด
มา มาปรุงครับบัดนี้
เครื่องปรุงบัดนี้
ครับเครื่องปรุง
มีหยังแหน่
เครื่องปรุงอันนี้ป่นปลานะครับ
ใส่ปลาหยังเฮ็ดปลาหยังนี่
ใส่ ปลาดุกใส่กบก็ได้ใส่ปลาอย่างอื่นก็ได้ปลาทูก็ได้
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ปลาเข็งก็ได้ อันนี้หัวหอย
หัวหอย
เชอรี่ต้มสุก ล้างให้สะอาด
บ่แม่นหอยหน่วยนี้ก็เน่าหน่วยนี้ก็เน่าบ่
โอ้ยบ่เน่าหอยสดๆครับมื้อนี้
<laughs> เรื่องว่าหอยหน่วยนี้ก็เน่า <laughs> นี่มันหยังวะเนี่ย
อันนี้ มะเขือซอยถั่วฝักยาวซอยอันนี้ครับเครื่องปรุง
อ๋อ ก็บักเขือบักถั่ว
อันนี้อันนี้หอม
อันนี้หอมผักหยังก็
จี้จี้ฝรั่งจี้ฝรั่งจี้ไทย
ซีไทย
หอม
ซีไทยซีหอมผักซ้อมหยัง
ก็ซ่อมไปโลด
<laughs> อันนี้มันหยังวะเนี่ย
พริกป่น
พริกป่น
อันนี้ อันนี้
นี่มันหยังมัน
ข่าซอยตะไคร้ซอย
ข่าซอยอ๋อ ข่าซอยตะไคร้ซอยมีหยังอีกวะเนี่ย
อันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เพิ่มความหอม
อ๋อ
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้ผงนัว
ผงนัว
ถั่วบด
<laughs> ถั่วบดหรือถั่วป่น
ครับ ปรุงได้ครับบัด
เฮ็ดจั่งใดบาดเฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย
ทีนี้ปรุงได้บัดนี้แล้วครับปรุงปรุงบัดนี้ หัวหอยหัวหอยต้มเทลงไป
อืมเทลงไป เทลงไปในหั่นละ
ป่นป่นปลา
อันนี้คือป่นปลาละเอียดปลา
ครับ ป่นปลาใส่เข้าไป
โอ้
เอาละ
เริ่มจะขึ้นหอมแล้วพี่น้องเริ่มจะขึ้นหอมแล้ว
อันนี้ แล้ว
หอมกลิ่นสมุนไพรมาแล้วมันหยังบาดเนี่ย
มะเขือซอยถั่วฝักยาวซอย
โอ้
เอาตามมักเลยครับ
อ๋อ
ใส่เบิดนี่ละ
อ่า <laughs>
มันจึงหลาย อันนี้ ขิงซอยตะไคร้ซอยเทลงไป
อ่าเทลงไปร่วมกัน
อันนี้พริกครับพริกไผมักเผ็ดก็ใส่หลายไผบ่มักเผ็ดก็ใส่พอดีพอดีหน่อยๆแซ่บปาก
อันนี้ อืมอืมอืม
ข้าวคั่ว
โอ้อันนี้แห้งสีหอมมาเนี่ย
ข้าวคั่วเพิ่มความหอมเข้าไป
อันนี้คือ
น้ำปลาครับน้ำปลาจะใส่หลายสิเข้ม
ผู้ใดผู้ใดใส่หลายก็สิเป็นนัวเลิกบ่
ก็
อ่าอ่าบ่พอจังเติมใหม่
ปลา ผงนัว ไผมักนัวก็ใส่หลายไผมักบ่นัวก็ใส่น้อยผมนี่ใส่พอดีพอดี
บ่ใส่เบิดบ่
ใส่พอดีพอดีแค่นี้ละ
ความแซ่บเกิดขึ้นหยังอ่า
หอม
นี่คือหอม
หอมซี่ซี่ไทยซี่ฝรั่ง
ต้นหอมนี่แหละครับหอมผักบัวหอมหัวแดงอันนี้ก็ต้นหอมเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับคนนี่มัน
กับหอมเปรย์
คนมันเข้ากัน
คนเข้ากันตุเลตุเลพี่น้องเอ้ยบ้านโอ้ยเริ่มมัน
ตอนนี้มันสิเป็นน้ำอยู่
เป็นน้ำอยู่
พอทิ้งไว้สักห้านาทีมันก็สิจับโตกันเป็นเป็นวุ้น
เป็นวุ้น
บ้านเฮาก็สิว่าหมาน้อยเป็นโต
มันก็สิแขนมาเถอะไป
ตอนนี้ยังเป็นน้ำอยู่ คนเข้าไปสักพักหนึ่ง ให้มันเข้ากับเครื่องปรุง สักพักหนึ่ง
อันนี้พ่อได้ใส่มันบ่เนี่ย
ยังครับ
อ๋อเอาไว้จะใส่ตอนกินมันบ่
อันนี้ ชิมเบิ่งก่อนครับ ชิมเบิ่งรสชาติมันก็จักหน่อย อืม บ่ต้องเพิ่มหยังเลยพอดี
พอดีพอดีแซ่บเลยบ่ โอ้ กินไปได้แซ่บเลยผู้บ่าวถื่นเฮาพี่น้อง
พอดีพอดี พอแล้วครับ บาดนี้ครับ
อันนี้คือ
ถั่วบด
ถั่วบดถั่ว
ถั่วลิสงบดห้วยหนาเพื่อความมัน
อ๋อมันสิได้มันๆจักหน่อยมันบ่
ห้วยหนาใส่ไว้ ครับ
โรยไว้อย่างนี้ปล่อยไว้สักห้านาทีแม่นบ่
ครับหาหน้าที่มันมากินบาดนี้เป็นวุ้นแซ่บนัวพอดี
อ่าฝีมือของ
เรียบร้อยครับ
ฝีมือของบ่าวทื่นนะครับมาเบิ่งเด้อเนี่ยพอครัวพอครัวโสด
นี่คือ ลาบหมาน้อย
พอครัวโสดครับโสดโสดซิงซิงปิงปิงอยู่อีกจักหน่อยมาเบิ่งนะครับ
ครับเป็นวุ้นแล้วครับพี่น้องเป็นวุ้นแล้ว เป็นวุ้นแบบ เป็นวุ้นแล้ว สิสอดลงได้สบาย กินได้เลยบาดนี้แซ่บ ภาษาบ้านเฮาก็ว่าหมาน้อยเป็นโต
ลาบหมาน้อยบางท้องถิ่นก็เอิ้นอีกแนวหนึ่งบ่
แล้วแต่ละพื้นที่สิเอิ้นบ่คือกัน
อ่ามาเบิ่งการซีมมันพี่น้องสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
ครับ เป็นโต อืม
เพียงใดบ่าวทื่น
สุดยอด
สุดยอด
กินแบบคนบ่รวย กินแบบคนบ่รวยเขากินจังซี่ กินแบบคนรวยเพิ่นกินจังซี่ กินแบบนี้กินแบบคนรวย
อืม
ครับ เด้อพี่น้องเป็นสมุนไพรพร้อม แซ่บอีหลี อ่ะกินอิ่มแล้วครับแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปให้ หมู่พวกเพิ่นกินน้ำ ใครอยากก็เฮ็ดกินเด้อแซ่บเป็นสมุนไพรน้ำยาเย็นพร้อม ท้องเบาระบาย แค่นี้นะครับสวัสดีครับ